เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลย อยู่กับเกม Wuthering Waves นะครับ มาดูกันว่าคอนเทนต์ End Game เป็นยังไงนะครับสำหรับสายฟรีที่เปิดแค่ตัวละคร S6 แค่ตัวเดียว แต่ผมบอกก่อนเลยนะครับว่าไม่ผ่านแล้ว แต่ผมมีเหตุผลนะว่าทำไมผมไม่ผ่านเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะ โอเค เหตุผลที่ไม่ผ่านก็คือเขาเพิ่มห้องแดงจาก 6 ดาวมาเป็น 12 ดาวนั่นเองแล้วผมไม่มีตัวละครเล่นแล้วนะครับ ก็สรุปง่ายๆประมาณนั้นนะ ก็เสียเพชรไปทั้งหมด 100 เพชรนะครับ ก็ไม่ได้แย่มากนะ แต่ก็รู้สึกว่าเสียดายอยู่ ก็อาจจะผ่านได้หลังจากที่เปิดตัวละคร S6 มาอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันว่าจะผ่านได้หรือเปล่า โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาลงห้องที่ 1 กับห้องที่ 2 ให้ดูนะครับว่าสภาพเป็นยังไงนะ โอเค แต่ผมบอกก่อนเลยนะครับว่าผมอาจจะขึมและตึงสักหน่อยนะ เพราะว่าบอสห้องแรกแม่งต้องสู้กับหุ่นเต้นรำของโพโลวาใช่ไหม skill โคตรกวนส้นตึกเลย โอเค กวนส้นตึกยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ มาอันนี้ก็คือทีมที่ผมจะใช้นะครับ เจ๊ฉางลี่ซานหัวแล้วก็เวอรีน่านะครับปาลุยกันเลย โอเค ขอตั้งสติแป๊บหนึ่งผมอาจจะไม่พูดมากนะ เพราะว่าต้องโฟกัสสักหน่อยโอเคป่ะ เปิดด้วยเวอรีน่านะครับผม เก็บไอ้หลอดกลมๆนะ ค่าคอนเซโตใช่ไหม โอเค ต้องรีบเก็บนะครับอุ้ยหลบต้องโอ้โหแม่งขนาดหลบไว้เลย แม่งล็อกขา โอเค เราต้องเนี่ยจังหวะนี้คือเราต้อง parry มันเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้ หลอดขาวมันลดนะ ให้มากที่สุดโอเค ฮึบ parry โดนอยู่โอเคซันหัวมาด่วนๆนะชาร์จตีไปอย่าให้มันขัด โอเคชาร์จตีอีกทีนึง ปั๊บหลบหลบโอเคเอ็กโคแล้วก็ฉางลี่มาจากนั้นเอ็กโคฉางลี่ แล้วก็ชาร์จตี ulti ลงมา เอาแล้วชาร์จตีไปอีกหนึ่งที skill ครับ ไปเลย skill 2ที อย่างนั้น สวยสลับเวอรีน่า buff buff ทุกอย่างเก็บค่าคอนเซโตนะครับ จัดไปเดี๋ยวมันยังนอนอยู่ มาซานหัวดวนดวนซานหัวนี่จะโดนมันขัดได้ง่ายมากนะครับไอ้บอสตัวนี้มันขัดซานหัวได้แบบโคตรน่าเกลียดนะ <laughs> คือ โอ้โหไม่ขัด skill ฉางลี่กูได้ยังไง กูเหลือจะเชื่อ <laughs> โอเคเอ็กโคเอา ulti เลยนะครับ เอาแล้วชาร์จตีไป สวย ulti ต่อโอเค parry parry ตรงนี้ต้อง parry ปึ๊บสวยล้มอย่างนั้น โอเคฉางลี่เก็บ หลอดชาร์จตีไปก่อนนะครับผมแล้วก็เวลีน่า buff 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 ด่วนลูกจัดไป ฮึบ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 สันหัวมา เน้นแรงครับเน้นแรงอาจจะใช้เวลาเยอะหน่อยนะ <laughs> โอเคฮึบ เอ็กโคและฉางลี่มาฉางลี่เอ็กโคและชาร์จตี skill โอ้โหแม่งขัดกูได้ยังไงวะ โอเค ulti เลยนะครับน่าจะจบ มันขัด skill E ได้ด้วยนะครับมันเป็นอะไรที่น่ากำหมัดมากไอ้บอสตัวนี้ <laughs> เล่นแล้วก็หงุดหงิดนะโอเคจบไปนะครับห้องที่ 1 มาดูห้องที่ 2 กันนะครับผมซึ่งห้องที่ 2 ผมเอาเวอรีน่ามาเล่นด้วยไม่ได้นะครับใช้เป็นน้องใบนะก็ดูกันว่าจะผ่านยังไงไปลุยกันเลยมาทีมนี้โอเคห้อง 2 ไม่ค่อยตึงเท่าห้องที่ 1 นะครับแต่ก็ต้องตั้งใจเล่นเช่นเดิมนะเพราะว่าโอ้โหสายฟรีที่เอาตัวละคร S6 มาบวกตัวเดียวนี่แม่งตึงจริงโอเคเดี๋ยวตั้งหลักก่อนมา เคลียร์น้องใบมาปึ๊บ เก็บ ไอ้นี่ก่อนนะครับผมแล้ว skill E Echo เก็บต่อให้ครบ 4 แล้วก็ ulti ครับ อย่างนั้น โอเคซันหัวมา ซันหัวเก็บคอนเซโต้นะครับผมอย่าโดนขัดนะลูก ดี โอเคเอ็กโคซันหัวแล้วก็ฉางลี่มาเอ็กโค ulti ไปเลยนะครับผมเก็บไอ้2ตัวนี้ก่อน โอเคชาร์จตีสวย skill E 2ทีเหมือนเดิม rotation เดิมนะครับ โอเคมาน้องใบ เก็บคอนเซโต้หลบสักหน่อยหนึ่งสวย <laughs> โอเคเก็บหลอดเก็บหลอด ulti ไม่มาวะ ทำไม ulti กูไม่มาโอเคไม่เป็นไรสลับเลยแล้วกันเอา สันหัวครับเก็บหลอดเหมือนเดิมชาตี เอ็กโคฉางลี่มา skill E ฉางลี่แล้วชาตีมันน่าจะหายไหมสวย โอเคบอสมารอบอสลงพื้นนะครับ ลงพื้นแล้วเราก็ ulti ซัดมาเลย แล้วชาตีสวย skill 2ทีเหมือนเดิมนะครับผม ไอ้บอสตัวนี้เร่งทำ damage เลยนะครับไม่ค่อยมีอะไรมากโอเคน้องใบมา เก็บคอนเซโตนะครับผมแล้วก็เก็บ stat 4ครั้งกด ulti อย่างนั้นเก็บ stat ต่อสลับ สันหัวมา skill และ ulti ชาตี ชาตีทีสวย ผมไม่ได้ parry ว่ะนึกว่าจะติด parry ด้วยเมื่อกี้ โอเคเอ็กโคแล้วก็ skill แล้วก็ผมชาร์จตีไป โอเค ulti ไม่มาตีปกติก่อนโอเค ulti มาแล้ว ซัดลงมาแล้วชาร์จตีเอา ซัดไป โอเคอันนี้ชาร์จตีเพราะว่า skill ไม่มานะครับมาสลับน้องใบ เก็บคอนเซโต เอาแล้วกูกด ulti ทำไมชิบหายไปก็มือไวเกินโอเคได้อยู่ได้อยู่ชาร์จตีได้เอาน้องหมุนหมุนไปโอเค ซัดหัวมา ฮึบฮับชาร์จตีโอ้ยเชี่ยไม่ขัดกู ไอ้โดมอย่าขัดเดี๋ยวแพ้ เดี๋ยวได้รีไม่เอาไม่เอาไม่อยากรี โอเค skill 11วิทันไหม ชาตี ulti ไม่มาตีปกติเอา ulti มากี่วิแล้ววะทันไหมเนี่ย ฮึบ โอ้โห โอ้โหสุดจริงว่ะ นะสายฟรีที่มีแค่เจฉางลี่ S6 นะครับโอเค ประมาณนี้นะส่วนห้อง 3 กับห้อง 4 ไม่ผ่านนะครับผมนะคือไม่ต้องพยายามเลยเพราะว่าผมไม่มีตัวละครเล่นแล้วนะครับผมอาจจะต้องรอตัวละคร S6 อีกตัวหนึ่งนะครับโอเค มาดูรายละเอียดตัวละครกัน เรามาดูกันที่เจ๊ฉางลี่ดาว 6 นะรายละเอียดตัวละครก็ประมาณนี้ผมยังทำฟื้นฟูได้น้อยอยู่นะจะเห็นได้ว่าตอนเล่นก็คือ ulti ไม่มาต้องตีปกติเพิ่มสักหน่อยนะผมไปเน้นอัตราคีกับแรงคีหนักเกินไปนะฟื้นฟูก็ได้แค่118นั่นเองอาวุธประจำตัวส่วน Echo ผมก็ใส่เป็นเซตไฟเลยนะครับเดี๋ยวกดให้ดูทีละชิ้นนะโอเค ประมาณนี้นะครับผมตอนนี้ผมหวังว่า ไอ้คอร์ส4นี่จะมี Echo ตัวใหม่ที่สามารถเล่นกับเจฉางลี่ได้มานะครับเอาเป็นนกฟีนิกซ์ได้ไหมคือมอไซค์ชอปเปอร์เนี่ยมันไม่เข้ากับเจฉางลี่เลยนะครับผมเอาต่อไปซ่านหัวนะครับผมซ่านหัวผมรายละเอียดประมาณนี้นะครับผมก็เน้นอัตราคีความแรงคีแล้วก็อาวุธใส่เป็นดาบของตู้ถาวรส่วน Echo ก็ใส่เป็นเซต buff เซตนี้เป็นเซต buff ที่ buff ได้ค่อนข้างจะตึงกันเลยทีเดียวนะครับผม โอเค ต่อไปก็ skill แล้วก็กลุ่มดาวดาวหนึ่งเองไม่หลุดมาเลยนะครับ ตัวที่จำเป็นไม่หลุดมาให้เลยนะ โอเค ต่อไปเวอร์ลีน่ารายละเอียดตัวละครก็ประมาณนี้เวอร์ลีน่าผมเน้นให้น้อง Energy Regen เต็มที่เลยนะครับ เพื่อเอามากด ulti ให้ทัน แล้วก็อาวุธใส่เป็น 3 ดาวชิ้นนี้นะครับ เพราะว่าออฟลองมันเป็น Energy Regen นั่นเอง หรือถ้าใส่ชิ้นไหนแล้วมัน work กว่านี้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมโอเคส่วน Echo ก็ยังใส่เป็นเซต heal เช่นเดิมนะครับผมแล้วก็ ไอคอส4ในคลิปที่ผมมาลงให้ดูก่อนหน้านี้ ผมถามว่าใส่เต่าหรือใส่ชิ้นนี้ดีก็มีคุณผู้ชมมาแนะนำไว้นะครับว่าคอส4ชิ้นนี้ก็เอาไปลงเรือผีได้นะครับ แล้วก็ถ้าจะเน้นป้องกันก็ใส่เป็นเต่าก็ได้นะครับผมนะผมก็ใส่ตามสถานการณ์นะครับผมซึ่งผมชอบไอ้หุ่นตัวนี้นะมันเท่ดีก็เลยใส่ <laughs> ไม่มีอะไรเลยนะครับผมแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะอธิบายเยอะด้วย เพราะว่าผมไม่เก่งภาษาอังกฤษก็คุณผู้ชมก็ดูเอาแล้วก็แล้วกันนะครับว่าผมใส่อะไรบ้างนะครับโอเค ส่วน skill ก็อัพประมาณนี้นะครับดาวศูนย์เอาอีกคนนึงน้องใบก็เน้น Energy Regen เหมือนกับเวอรีนาเลยนะส่วนอาวุธก็ใส่เป็นชิ้นนี้อาวุธ4ดาว มันติด Energy Regen มาผมก็เลยใส่ก็แนะนำได้ว่าใส่อะไรนะโอเค ส่วน Echo ก็ใส่เป็นเซต heal เช่นกันนะครับแต่ว่าของน้องใบเนี่ยผมใส่เป็นเต่านะ เคส่วน skill ก็อัพประมาณนี้กลุ่มดาวดาว 6 นะครับ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับคอนเทนต์ในเกมของเกม Wuthering Waves นะครับ ก็ต้องมารอลุ้นกันว่าถ้าผมเปิดตัวละคร S6 มาอีกตัวแล้วจะสามารถผ่านห้องที่ 3 กับ 4 ได้หรือเปล่านะครับ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้ว ขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วย แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว สวัสดีครับ